พูดเรื่องรถด้วยลาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องบ้านกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะลองสำรวจบ้านของตัวเองซิมีห้าจุดนี้ที่จะทำให้มันติดขัดปัญหาการเงินหรือเปล่ามีอะไรบ้างช่วงหน้ากลับมาตามในซินแสแน่จริงนะคะ
ค่ะ
ซินแสแน่จริง
แน่จริง ต้องบอกนี้นะคะจริงๆต้องบอกในห้าจุดนี้ที่คุณจิตดีบอกมาเนี่ยค่ะปีนี้เป็นปีมังกรหรือปีมะโรงนะครับปีนี้เป็นปีที่เขามีความเชื่อว่าห้าจุดนี้ต้องระมัดระวังจุดแรกค่ะเรื่องของก๊อกน้ำค่ะคุณขาก๊อกน้ำรั่วไหลหรือชำรุดเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะส่งผลให้การเงินมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เอ้าเหรอ
น้ำนี่ไม่ได้นะน้ำเนี่ยมีความสำคัญคุณขาดังนั้นเนี่ยคุณต้องไปสำรวจบ้านของคุณเองเนี่ยก๊อกท่อตางๆเนี่ยืรั่วแตกไหมในหลักของความเป็นจริงเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดมันรั่วไหลทำให้เงินเนี่ยไหลออกถูกไหมเพราะค่าใช้จ่ายค่าน้ำเนี่ยโอ้โหบานบุรีแน่นอนถูกต้องค่ะ
โอ้ อ่ ม อ๋อ อันนี้เรื่องจริงเลยอาจารย์จะเพิ่งซ่อมเครื่องปั๊มน้ำไป
อ่า
อ๋อมาเจอจุดรั่วแล้วเครื่องปั๊มดันเสียอีก
ดังนั้นกลับมาซ่อมนะคะให้ก๊อกเหลือต่างๆเนี่ยไม่รั่วไหลให้มันดีขึ้นแล้วการเงินคุณจะดีค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จุดที่สองนะคะดวงไฟในบ้านห้ามเด็ดขาดคุณขาทุกจุดภายในบ้านนะดิฉันบอกเลยค่ะคุณขาเขาบอกหน้าบ้านเนี่ยเปรียบเสมือนโหงวเฮ้งของทรัพย์ดวงไฟด้านหน้านะถ้าเกิดขาดดวงใดดวงหนึ่งเปรียบเสมือนคนจะไม่เห็นตัวคุณเองถ้าไปการถ้าเสน่ห์ความได้รับความนิยมจะหายไปเนาะ
อืม
ถ้าเกิดไฟขาดในห้องครัวก็เปรียบเสมือนเรื่องของการทำมาหากินการเงินจะมีปัญหาการทำมาหากินจะมีปัญหาทันทีค่ะถ้าห้องนั่งเล่นคือเพื่อนทะเลาะกับเพื่อนวิวาทสันตโลนะคะส่วนถ้าเกิดโต๊ะทานอาหารเนี่ยเขาบอกคนในครอบครัวจะไม่คุยกัน
ค่ะ อ๋อ อืม
ส่วนถ้าเกิดไฟขาดในห้องนอนก็จะส่งผลให้ความรักเนี่ย
ค่ะ
ไม่แบบไม่เข้ากันได้ก็แบบทะเลาะกันมีปัญหาวุ่นวาย
อืมเสี่ยงความร้าวฉานอะไรแบบนี้เหรอคะ
ถูกต้องค่ะดังนั้นไฟทุกดวงภายในบ้านเนี่ยจะต้องสว่างไสวไม่ขาดใดๆเลยคุณขา
อ๋อ ค่ะ
ส่วนที่สามค่ะประตูนะคะประตูหน้าบ้านประตูในบ้านประตูเนี่ยเปรียบเสมือนปากซับคุณขา
ปากซับ
ดังนั้นประตูเนี่ยถ้าเกิดในกรณีประตูพังเนาะประตูพังประตูเลื่อนไม่ได้ประตูชำรุดซ่อมประตูทุกบานให้ดีเพราะประตูเปรียบเสมือนปากซับถ้าเกิดปากซับพังซะแล้วคุณขาถามว่าเงินจะเป็นยังไง
โอ้ยเดี๋ยวนะประตูบ้านเจี๊ยบอะคือ
เห็นไหม
มันไม่ได้พัง
ค่ะ
เอ๊ะแต่กลอนมันล็อกไม่ได้นี่พังไหม
ไม่ได้สิอันนี้ก็พังสิครับคุณขา
ก็ไม่เอาเหรอพังใช่ไหม
กรอนประตูมีปัญหาเลื่อนไม่ได้พวกนี้ถือว่าประตูมีปัญหา
<laughs> ต้องซ่อม เออ เอาถือว่าพัง
คุณต้องซ่อมกลับมาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีคุณขา
อืม ค่ะ
จุดที่สี่ค่ะนะคะพื้นหน้าบ้านสำคัญพื้นหน้าบ้านอย่าให้มีรอยร้าวเด็ดขาด
อืม โอ้โห
เขาบอกพื้นหน้าบ้านถ้ามีรอยร้าวมีรอยแตกแยกหรือรอยใดก็ตามเนี่ยจะส่งผลให้คนในบ้านเนี่ยไม่คุยกัน
อืม
จะส่งผลให้ระหองระแหงในเรื่องราวของความรักในเรื่องราวของความเข้าใจต่างๆไม่แนะนำเลยดังนั้นต้องแก้ให้สภาพหน้าบ้านที่มีรอยร้าวกลับมามีสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะนะคะส่วนข้อที่ห้าค่ะกระจกนะคะกระจกแตกร้าวหรือบ้านใครก็ตามที่ชอบมีกระจกต่างๆเนี่ยค่ะความสกปรกไม่ได้เลยนะ
ค่ะ อ๋อขี้นกมาแปะใส่ไม่ได้เออ
สกปรก คราบเอ่ยกระจกร้าวเอ่ยไม่ว่าจะเป็นกระจกบานไหนก็ตามต้องสว่างต้องแบบต้องใสอยู่ตลอดเวลาเมื่อไรก็ตามที่กระจกร้าวหรือมีความสกปรกอยู่ด้านในเนี่ยจะส่งผลให้
อืม
ความไม่สะอาดในดวงเนี่ยเกิดขึ้นจะทำให้คุณได้มีความรู้สึกว่าเงินก็หายงานก็พังความรักก็มีปัญหาคุณขา
โอ้ยทางที่ดีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมลองไปสำรวจดูนะ
อืม ถูกต้องค่ะ
เออจะส่งเสริมฮวงจุ้ยในทางที่ดีนะคะเกี่ยวกับด้านการเงินแล้วก็ชีวิตที่ดีขึ้นด้วยอันนี้ตามความเชื่อนะคะส่วนบุคคลเอออาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นไหม
มีคำถามนิดนึงได้ปะ
ได้เลยค่ะ
สมมุติสมมุติบางคนบอกว่าโหอาจารย์ห้าจุดในของเสียๆเนี่ยแต่ไม่มีเงินซ่อมมาทำยังไงอ่ะ
จริงๆต้องบอกว่าคือพยายามทำให้ดีที่สุดดีกว่าใช้คำพูดนี้
อืม เช่น
เพราะว่าอย่างในกรณีเอาง่ายๆคือถ้าเกิดในกรณีพื้นร้าวเนี่ยมันเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ไงมันต้องใช้เงินโอ้มัน
ถูกไหมมันต้องลื้อมันต้องใดๆก็ตามก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้มันมีความรู้สึกว่าให้รอยร้าวน้อยที่สุดมันมีวิธีการคุณ
โอ้เดี๋ยวต้องรีบกลับไปดูที่บ้านตัวเองละเนี่ยล็อกประตูนี่ยังปล่อยให้มันพังอยู่เงี้ย
จริง